สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง hujin'n อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะเป็นวันนี้เราจะทำ one day trips นะครับ ก็คือทริปในหนึ่งวันของเรานะครับ ก็คือวันนี้เรามีต้องไปส่งย่าแล้วก็ไปเที่ยวต่อนะครับ ใช่เราจะถ่ายกันนะครับ ก็ จะทำไงก่อนดี <laughs> จะดูตอนเก็บกระเป๋าก่อนหรือว่าตอนไปเลยอ่ะเก็บกระเป๋าก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ ไปลองดูกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เขื่อนป่าสักนะครับ ก็ใช่ <laughs> มันไม่โฟกัสหน้าเลยทุกคน อย่าก็มันไม่โฟกัสหน้าเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวไปดูวิวกันเลย
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see.
ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านของยายน่าจะยายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไร่ของยาย <laughs> ก็คือตอนแรกกะจะแบบว่าไปเขื่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเอิ่มน้ำตก แต่ตอนนี้มาไปหายายก่อนเพราะว่าไม่ได้เจอยายนานมากนะครับก็นี่มันเป็นไร่ของยายนะครับเป็นแบบเป็นพื้นที่ใหญ่มากครับ ก็คือส่วนของไร่นะครับ คือลึกมากครับ <laughs> คือเข้าไปมันไม่มีวันแบบว่าไม่ คือไม่เคยเข้าไปสุดได้เลยครับ เพราะมันลึกมากจริงๆ ตอนนี้ก็จะเดินออกนะครับ เพราะมันมีสัตว์ครับ อันนี้ฝั่งโอ้ยว่าแล้ว ล้มแล้วครับ ดินดินดูดเห็นดินไหมครับ ใช่ ตอนนี้คือเดินเข้ามาอีกรอบนะคะ คือเดินมากับพ่อแล้วก็เริ่มมาสุดแล้ว แต่มันยังไม่สุดนะครับเพราะมันมีหลายทาง หลายทางแยกมากเลย ครับ <laughs> ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นพวกแมลงนะครับ คือที่เนี่ยแบบว่า ไม่เคยเห็นใช้สารเลยนะครับ คือ บรรยากาศดีมาก มันอยู่กรุงเทพดีกว่ากรุงเทพเยอะมากครับผม เออมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะ ครับ ตอนนี้ร้อนมากครับ เดินเข้ามาลึกมากเลย เดินออกกันดีกว่า ตอนนี้ร้อนแล้วครับ เหมือนได้วิ่งเล่นตอนเด็กเลยทุกคน คือตอนเด็กอะเรามาวิ่งตรงนี้บ่อยมาก แต่มันไม่มีอะไรพวกนี้นะ ใช่ ย้อนวัยมาก ตอนนี้คือวิ่งเหนื่อยมากทุกคน ไปดูที่เที่ยวต่อไปของเราก่อนดีกว่า <laughs> โอเคครับ ไปดูที่เที่ยวของเราต่อไปเนาะ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
ก็เดี๋ยวนี้เราจะลงไปเล่นน้ำตกนะทุกคนคือ เอ่อด้านหลัง <laughs> โอเค ไปดูกัน สภาพหลังเล่นน้ำเสร็จทุกคน แล้วก็ได้นมสดมาอันหนึ่ง กับแดดร้อนๆลูกของแดง
ยิ้มหวานหน่อย มองหน้าแต่อะไรว่าอะไรยุ่งกับฉันทำไม
หมาหยิกอันนี้เราก็มาส่งย่าที่ลพบุรีแล้วนะทุกคนก็คือ ใช่ย่ามาลพบุรี แล้วก็เดี๋ยวก็เราจะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพโอ้ ปั๊มแล้วกำลังเดินกลับ มืดมากครับ เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพกัน คือ ตอนนี้เราก็วาร์ปกลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนแล้วเราก็มาตัดต่อครับ แต่ลืมทำจบคลิป <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณครับวันนี้ที่รับชมของที่เราไป one day trips นะครับ แต่ มีแต่นะครับทุกคนคือพรุ่งนี้เราก็ไปต่ออย่าลืมดูนะคะพรุ่งนี้ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ